สวัสดีค่ะ หนุ่ยก็จะสาธิตการจัดการขนแกะนะคะ จากขนแกะที่เราตัดมาจากหลังแกะ ตัดมาจากแกะนะคะ เราก็เริ่มต้นด้วยการ มาทำเป็นแยกเป็นก้อนเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะจัดการต่อไปนะคะ ขั้นตอนขั้นตอนขั้นนี้ขั้นแรกเนี่ยหน่วยจะเรียกเขาว่าทำช่อ ช่อขนแกะนะคะ แต่ละช่อนี่จะขนาดสักประมาณ สิบ กรัมนะคะ วิธีการง่ายๆก็คือจะต้องมียางเล็กๆนะคะ ยางวงเล็กๆนะคะ แล้วก็ขนแกะที่พอที่จะแยกสิ่งสกปรกออกไปมากแล้ว เอาส่วนเอาแต่ส่วนที่ดีๆมานะคะ หนูก็จะเอามาสักประมาณ สองร้อยหรือสามร้อยกรัมนะคะ ซึ่งประมาณสักประมาณ เอ่อ สอง ประมาณ ตาราง เอ่อ สองตารางฟุตนะคะ สองตารางฟุตนะคะ เอิ่ม ขนแกะนี่มันก็จะมีส่วนเหมือนกับว่าถ้าด้านหนึ่งก็จะเป็นส่วนที่เป็นสะอาดสะอาด ซึ่งมันจะติดอยู่กับขนหนังของแกะนะคะ ตอนที่เราตอนที่เราตัดเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นส่วนที่ติดอยู่กับหนังของขนแกะนะคะ ส่วนนี้นะคะ แล้วก็ส่วนนอกก็จะเป็นส่วนที่อยู่ติด เอ่อ ติดฝุ่นติดอะไรนะคะ เป็น มันเป็นส่วนนอกของ ของขนแกะนะคะ ส่วนข้างในของเขาก็จะขาวสะอาดนะคะ นี่คือส่วนที่ติดกับหลัง ติดกับหนังนะคะ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะอยู่ข้างนอกนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นส่วนที่ติด ติดดิน ติดสกปรก ติดใบมุงใบไม้อะไรพวกนี้ค่ะนะคะ ทีนี้เวลาจะเอามาทำเป็นช่อเล็กๆเนี่ย เราก็เริ่มด้วยการ พยายามจับเอาส่วนที่ส่วนด้านที่สกปรกนะคะ ออก แล้วก็มืออีกข้างหนึ่งก็กดที่เหลือเอาไว้นะคะ ให้แน่นเลย แยกเขาออกมานะคะ ก็จะได้เป็นส่วนเล็กๆนะคะ วางลงนะคะ วางให้หัวหันไปทางด้าน หันไปทางด้านเดียวกันนะคะ เส้นใยหันไปทางด้านเดียวกันนะคะ ทางสกปรกก็ไปอีกด้านหนึ่ง ส่วนที่สะอาดก็มาอีกด้านหนึ่งนะคะ จับได้สักประมาณ ประมาณ พอจะเต็มข้อมือนะคะ มันก็จะเต็มฝ่ามือเรา มันก็จะได้ประมาณ สิบกรัม ได้ประมาณ เอ่อ สิบกรัมนะคะ โอเค คิดว่าน่าจะพอละนะคะ ก็รวบได้ประมาณหนึ่งเต็มเต็มกำมือนะคะ แล้วหนุ่ยก็จะใช้เส้นยางเล็กๆนี่แหละค่ะ รัด นะคะ รัดในด้านส่วนด้านที่มีความสะอาดนะคะ ส่วนปลายขาวๆสะอาดๆนะคะ สักสามรอบ เนี่ยค่ะ ส่วนสกปรกเนี่ยเราก็ดูว่ามีอะไรที่มันพอจะหยิบออกได้บ้างนะคะ ถ้ามันสกปรกมากเกินที่มัน มันจะ ทำให้ มากจนเกินไปอย่างเงี้ยนี่ก็จะตัดออก แต่อันนี้ไม่มีค่ะ อันนี้สะอาดนะคะ อันนี้สะอาด โอเคค่ะ ทีนี้เมื่อได้สักประมาณ สิบช่อนะคะ หนุ่ยก็จะเอาไปล้าง งั้นขั้นตอนในการเตรียมช่อเนี่ย เราจะเตรียมไว้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราไม่จำเป็นต้องล้างทันทีเก็บไว้อย่างนั้นก็ได้ นะคะ ถ้ามีเวลาไปล้างก็ล้างเลย นะคะ ก็แค่นี้ค่ะ เตรียมขั้นตอนแรกขั้น ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ